สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Toca Life World กันนะคะ วันนี้ เราก็จะมาทำตามคำขอจากทุกคนที่เรียกร้องมานะคะว่า ให้เราเล่นเกม Toca Life World หน่อยได้ไหมโอเคค่ะ เราจะเล่นนะคะ โอเค แล้วเราไปเล่นกันเลยค่ะ อันนี้เราเติมนะคะทุกคน โอเค ไม่ได้เติมเมืองนะ เติมแต่บ้านนะคะทุกคน โอเครอนะทุกคนได้ยินเสียงเล็บเราปะโอเค โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรา นี่ก็คือบ้านใหม่ของเรานะคะ นี่ก็แบบเราชอบบ้านใหม่มากๆเลย มีสองชั้นนะคะถ้างั้นเดี๋ยวเราพาทุกคนไปรีวิวกันดีกว่าค่ะ ไปดูชั้นแรกเลย เราเข้ามาเสร็จแล้วนะทุกคน นี่เดี๋ยวเอาตัวละครออกมาก่อนก็แล้วกัน สมมุติอันนี้คือตัวเรานะคะคือสมมุติอันนี้คือตัวเรานะ เดี๋ยวขอเอาอันนี้ทิ้งแป๊บหนึ่งนะคะ ชาไม่ใช่แล้ว ทิ้งไปเลย โอเค แล้วก็เปิดประตูเข้ามา สวยมากๆเลยนะคะ ดูสวยจริงๆนะทุกคน เดี๋ยวมีที่กดน้องกดน้ำมีนี่ด้วยนะคะตรงนี้น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน สามารถนั่งได้ด้วยนะคะแล้วตรงนี้นะทุกคนน่ารักมากๆจริง ๆนะคะ เกมนี้มีแต่คำว่าน่ารักเลยนะทุกคน มีที่อาบน้ำด้วยอ่ะน่ารัก โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันดีกว่าค่ะ ขึ้นลิฟต์เลย โอเคแล้วก็ขึ้นลิฟต์เสร็จแล้วนะทุกคน โอ้ my gosh มีที่ว่ายน้ำด้วยนะทุกคน ซึ่งแบบเห็นวิวทิวทัศน์เลยอะทุกคน เฮ้ยอะไรอะดูอ๋อ นึกว่าดอกไม้ปลิวมาทุกคน อุ้ยนี่ก็จะเป็นของสะสมจากที่เราได้มานะคะ ทุกคนได้กันยังเอ่ย ช่วยบอกเราหน่อยนะคะ ทุกคนได้กันเอ่ย ได้กันยังนะ ถ้าใครได้แล้วบอกด้วยนะคะ เป็นของขวัญฟรีวันหยุดนะทุกคน ที่ไปรษณีย์นะคะ ไปรับได้เนอะแล้วก็นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้องเล่นคอมเล่นอะไรแบบนี้นะคะ สามารถเปิดได้จริงด้วยนะทุกคน แล้วนี่ก็จะเป็นที่เรียนหนังสือเรียนออนไลน์อะไรด้วยนะ ทุกคนต้องมีแบบประสบการณ์แบบนี้นะคะทุกคน โอเค โอเคทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น มีทิชชู่วางอยู่ด้วยนะทุกคน ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วห้องน้ำนี่ก็แบบ ทองอร่ามเลยนะทุกคน ซึ่งแบบมันน่ารักมากๆเลยนะคะ ไม่ค่อยมีเวลามาอัดเกม Toca Life World นะทุกคน โอเค ประมาณนี้ นะคะทุกคน ซึ่งน่ารักแบบน่ารักจริงๆนะคะ ถ้าใครอยากให้เราทำเรื่องละครสั้นเกม Toca Life World ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ โอเค รอนะ เฮ้อไม่อยากรอเลย ขอให้มันอัปเดตนิดนึงนะคะ ขอให้แบบมันไม่ต้องรอนะ แบบมาแตะไปเลยนะคะ ไม่ต้องรอนะ ซึ่งเกมนี้มันดีอยู่แล้วค่ะ ทุกคน แค่มันแบบ อะไรนะ ขอจำก่อน แค่มันแบบต้องรอนานนะทุกคน มันไม่นานเท่าไหร่หรอกทุกคนแต่มันก็ดีนะคะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า มาสำรวจที่ใหม่ที่มันเพิ่งอัปเดตมาเลยนะทุกคน ซึ่งแบบมัน Amazing มาก ถ้าทุกคนยังไม่อัปเดตยังไม่เห็นนะคะ ทุกคนต้องทำตามเราเลยเนอะทำได้ 100%นะคะ โอเค ออกก่อน กดไปที่รถเข็นเลยนะทุกคน เข้าไปที่รถเข็นสีเขียวเลยนะคะ ที่เราวงไว้ แล้วก็รอนะคะ แล้วเราตรงนี้ก่อนเนาะ โอ้โหกำลังโหลดอยู่เลย โอเค ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนก็ไปแบบอัปเดตที่ Play Store ได้เลยเนอะ โอเคแล้วเราจะได้เมืองใหญ่แบบนี้มานะคะ ดูดิ ใหญ่มากๆแล้วน่ารักด้วยเนอะ ที่แรกเราจะพาไปชมก็คือที่ตรงนี้เลยค่ะ โอเคเข้าไปเลยค่ะทุกคน แล้วเราก็เข้ามาเสร็จแล้วนะทุกคน นี่เราก็จะเดินเข้าไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีแซนด์วิชแสนอร่อย แล้วก็ตรงนี้คือน้องแมวน่ารักมาก โอเคให้น้องแมวกินนะคะ อุ้ยตรงนี้ก็มีนกพุกน่ารักมากๆเลยค่ะ โอเคให้เขากินของนะคะ เขาจะได้ไม่หิวนะคะ โอเค แล้วก็ อันนี้ทุกคนอาจจะงงกันใช่ไหมว่าทำไมร้านแบบนี้ เค้กแบบนี้มันไม่มีเพราะเราผสมเองนะคะทุกคน นี่ทุกคนต้องใช้แป้งรวมมิตรอันนี้นะ ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะคะ เอากับเป็นแคนดี้ลูกอมอันนี้ แล้วก็เราจะได้เป็นลูกอมอันนี้ค่ะ ซึ่งอร่อยมากๆเลยนะทุกคน ดูทิศท่าน่าจะอร่อยนะคะ โอเค แล้วอันนี้นะคะทุกคนไปผสมกับอันนี้น่าจะเป็นอันนี้ค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะทุกคน แล้วอันนี้นะคะ ผสมกับสตรอเบอรี่ เราจะได้อันนี้มาค่ะ น่ารักมากๆเลย แล้วอร่อยด้วย โอเค ประมาณนี้ค่ะทุกคน พายนี้เราทำเองนะทุกคนจำไม่ได้แล้ว โอเค นี่สามารถเอาชีสสตรอเบอรี่กับแยมมารวมกันได้นะคะ น่าจะอร่อยน่าดู อร่อยมากๆเลยค่ะ กินนมหน่อยนะคุณตา แล้วอันต่อไปเลยค่ะทุกคนก็จะเป็นเสื้อเนอะนี่นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นไมโครเวฟนะทุกคน ก็จะเป็นแก้วน้ำนะคะ น่ารักมากๆเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเอาของเขาเก็บที่เดิมนะทุกคน เราจะไม่ขโมยของเขานะคะ โอเค เราสามารถนั่งจิบกาแฟได้ด้วยนะทุกคน ซึ่งน่ารักมากเกมนี้ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็จะเป็นมีเพชรอยู่ในร้านนี้ด้วยค่ะทุกคน แต่อันนี้คืออะไรอะทุกคน อ๋อ และโอเคทั้งทุกคนสังเกตช่องแอร์ตรงนี้ไหมคะ สังเกตไหมเอ่ยตรงนี้นะ นี่คืออันนี้เลย ทุกคนลองกดที่เครื่องแอร์ดูสิคะ โอ้ที่จริงๆมันมีอันเดียวนะทุกคนเราเอาเพชรสีเขียวมาต่อเติมด้วยนะคะเอ็นนะทุกคน ของในร้านนี้ก็จะเป็นแค่นี้นะคะ โอเค ซึ่งน่ารักกันหมดเลยนะคะ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน วันนี้ก็อุ้ยทุกคนนี่ก็เป็นเอาไปตกแต่งบ้านได้นะคะ คือตะเกียงอยู่ในเมืองฟรีนะทุกคน น่ารักจริงๆ โอเคถ้างั้นเดี๋ยว เราไปแล้วนะคะ บุยบุย ก่อนจะไปอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ